ยินดีต้อนรับสู่ NK AutoReview แหล่งข้อมูลสำหรับรีวิวรถยนต์สเปคและฟีเจอร์ต่างๆ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับความหรูหราระดับสูงกับ Mercedes-Benz S-Class สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ที่ยังคงเป็นมาตรฐานของรถซีดานระดับพรีเมียม Mercedes-Benz S-Class สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาอย่างประณีตโดดเด่นด้วยกระจังหน้าสง่างามไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวและตัวถังที่ออกแบบให้มีหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นรถซีดานสุดหรูคันนี้ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มขั้นสูงเพื่อให้การขับขี่มีเสถียรภาพและนุ่มนวล ภายนอกยังคงความหรูหราแต่เสริมความสปอร์ตเพื่อความลงตัวที่สมบูรณ์แบบบนท้องถนน ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย หน้าจอ โอ แอล อี ดี ความละเอียดสูงเป็นศูนย์กลางของแดชบอร์ด พร้อมด้วยชุดหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ได้รับการอัปเกรดให้สามารถจดจำเสียงและปรับแต่งการใช้งานตามพฤติกรรมของผู้ขับขี่ได้อย่างชาญฉลาด วัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังแท้ไฟสร้างบรรยากาศและการตกแต่งด้วยไม้หรือโลหะช่วยเพิ่มความหรูหราขึ้นไปอีกระดับ เบาะนั่งได้รับการออกแบบมาเพื่อความสบายสูงสุด พร้อมฟังก์ชันนวดอุ่นและระบายอากาศที่นั่งด้านหลังยังเพิ่มความหรูหราระดับ First Class พร้อมตัวเลือกเอนนอนและหน้าจอความบันเทิงสำหรับผู้โดยสาร ขุมพลังของ S-Class สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นรวมถึงเครื่องยนต์ หก สูบเรียงอันทรงพลัง วี แปด สมรรถนะสูงและรุ่น Plug-in Hybrid สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดโดยไม่ลดทอนความหรูหรา ระบบกันสะเทือนขั้นสูงและระบบเลี้ยวล้อหลังช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและคล่องตัว Mercedes ยังติดตั้งระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี เพื่อเพิ่มการยึดเกาะและเสถียรภาพบนทุกสภาพถนน เครื่องยนต์แต่ละรุ่นได้รับการออกแบบมาเพื่อให้สมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความประหยัด ทำให้ S-Class เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยี S-Class มาพร้อมกับฟีเจอร์ช่วยขับขี่อัจฉริยะ ระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่พัฒนาใหม่ช่วยเพิ่มความสามารถในการรักษาเลน ควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติและจอดรถอัตโนมัติรถยังติดตั้งเทคโนโลยีเพื่อป้องกันการชนระบบช่วยมองกลางคืนและถุงลมนิรภัยอัจฉริยะ Mercedes ยังได้เพิ่มระบบแสดงข้อมูลแบบ เอ อาร์ บนกระจกหน้ารถทำให้ผู้ขับขี่ได้รับข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน S-Class สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นสุดยอดแห่งยนตรกรรมหรู ผสานระหว่างนวัตกรรมเทคโนโลยีและความสบายได้อย่างลงตัวไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับการเดินทางระดับพรีเมียมหรือซีดานสุดล้ำสำหรับการขับขี่ส่วนตัว S-Class ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ จบแล้วสำหรับรีวิว Mercedes-Benz S-Class สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง NK AutoReview เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นล่าสุด ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า